ในปัจจุบันนี้มีสาเหตุของปัญหานักเรียนและสังคมขาดคุณธรรมจริยธรรมอยู่อย่างมากมาย ในวันนี้พวกเรา Student Moral Commission หรือ SMC จะมานำเสนอการติดตามการแก้ไขปัญหานักเรียนและสังคมขาดคุณธรรมจริยธรรมค่ะ ปัจจุบันนี้ภายในโรงเรียนกำลังเผชิญกับปัญหาหลายประการที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข รวมไปถึงปัญหาทางสังคมที่เกิดจากการปลูกฝังค่านิยมอย่างไม่เหมาะสมให้แก่เยาวชน ซึ่งมีรากฐานมาจากการขาดคุณธรรม จริยธรรมภายในจิตใจ ตัวอย่างปัญหาเช่น 1. นักเรียนขาดคุณธรรม จริยธรรม 2. การใช้สื่อออนไลน์อย่างไม่เหมาะสม และ 3. การขาดจิตสาธารณะภายในสังคม พวกเราจึงจัดตั้ง Student Moral Commission หรือ SMC และได้จัดทำโครงงานปันรัก ปันสุข ปันใจ ปันไปตามรอยพ่อ เพื่อส่งเสริมคุณธรรมภายในโรงเรียนค่ะ
ดังที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราโชวาทไว้ว่า สังคมจะคงอยู่ได้ด้วยการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ทุกคนในสังคมล้วนเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ประโยชน์ ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม ผู้มีความรู้ความสามารถจึงควรประพฤติปฏิบัติตนให้เกิดประโยชน์แก่สังคมอยู่เสมอ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร วันจันทร์ที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2550
วัตถุประสงค์ของโครงงานปันรัก ปันสุข ปันใจ ปันไปตามรอยพ่อ
เป้าหมายในการทำโครงงานปันรัก ปันสุข ปันใจ ปันไปตามรอยพ่อ เป้าหมายเชิงปริมาณ 1. นักเรียนได้รับการพัฒนาคุณธรรมผ่านเกณฑ์เหรียญเงินขึ้นไปร้อยละ 80 2. มีผู้ติดตามเพจ Moral Yorsor School ในแพลตฟอร์ม Facebook จำนวน 2,000 Account ขึ้นไป และมีผู้ติดตาม Account Moral Yorsor School ในแพลตฟอร์ม TikTok จำนวน 1,000 Account ขึ้นไป 3. มีความพึงพอใจในกิจกรรมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าปันอยู่ในระดับดีมากร้อยละ 80 ขึ้นไป เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีความตระหนักรู้ในการพัฒนาคุณธรรม โดยการดำเนินโครงงานคุณธรรมที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียนได้ และยังสามารถใช้โลกออนไลน์เป็นช่องทางในการเผยแพร่และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมที่เหมาะสม และต้องการในสังคม เป็นสะพานบุญเชื่อมต่อจิตสาธารณะสู่ชุมชนค่ะ
ระยะเวลาและการดำเนินงาน 16 พฤษภาคม 2567 ถึง 31 มกราคม 2568 สถานที่ ตลาดยันยง โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่า หาดใหญ่ มูลนิธิจงฮั้วสงเคราะห์คนชราอนาถาหาดใหญ่ ตลาดนัดสมอลคลองร5 โรงเรียนบ้านควนเสม็ด ตำบลปริก อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา
ทางแก้หรือวิธีการดำเนินโครงงาน 1. ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรม ขั้นเตรียมการ มีการปรึกษาหารือกันระหว่าง SMC และอาจารย์ที่ปรึกษา ผู้สนใจในปัญหาและต้องการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ขั้นดำเนินการ มีการปฏิบัติกิจกรรมตามแนวทางของโครงงาน ปันรัก ปันสุข ปันใจ ปันไปตามรอยพ่อ
กิจกรรมเด่นของโครงงานปันรัก ปันสุข ปันใจ ปันไปตามรอยพ่อ ประกอบไปด้วย 1. กิจกรรมคุณธรรมแบ่งปันความดี เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เกิดโครงงานคุณธรรมขึ้นค่ะ ที่ทำกันอย่างต่อเนื่อง และกระตุ้นให้เกิดการทำความดีทั้งโรงเรียน โดยเรานะคะ จะดำเนินงานผ่านนักเรียนแกนนำของห้อง มีการขยายผลอย่างสม่ำเสมอค่ะ กิจกรรมนี้นะคะสามารถแบ่งออกเป็น 2 กิจกรรมค่ะ คือ 1. กิจกรรมอบรมด้วยปันรักโมเดล เป็นกิจกรรมที่จะพัฒนานักเรียนแกนนำของห้องค่ะ 2นะคะจะเป็นกิจกรรมอบรม 100%ค่ะ เป็นกิจกรรมที่สร้างความรับรู้แก่นักเรียนแกนนำค่ะ เพื่อที่จะนำไปแก้ปัญหาของห้องเรียน โดยเรานะคะจะกำหนด 1 โครงงานต่อ 1 ห้องเรียนค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกิจกรรมปันความดีสู่โลกออนไลน์ค่ะ เป็นกิจกรรมที่สร้างความเข้าใจและความเข้าถึงมากขึ้น ปัจจุบันนี้นะคะสื่อเนี่ยมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ พวกเรามีทั้งหมด 4 แพลตฟอร์มด้วยกันค่ะ คือ 1. เพจ Facebook TikTok Instagram และ YouTube ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าปันค่ะ เป็นกิจกรรมที่พวกเราจะไปเปิดหมวกร้องเพลงตามแหล่งชุมชนต่างๆ ค่ะ แล้วก็จะนำเงินที่ได้นะคะ ไปบริจาคให้กับมูลนิธิบ้านพักคนชรา แล้วก็โรงเรียนผู้ด้อยโอกาสค่ะ
โดยหลักธรรมคำสอนนะครับที่เราได้นำมาใช้ประยุกต์นะครับในการพัฒนาโครงงานคุณธรรมของพวกเรานะครับ เราได้นำทั้งหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และคำสอนของในหลวงนะครับนำมาใช้ในการพัฒนาโครงงานคุณธรรมของพวกเรานะครับ โดยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่เราได้นำมาใช้นะครับ นั่นก็คืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ และอิทธิบาทสี่นะครับฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา และนำในส่วนของนะครับคำสอนของในหลวงนะครับ ที่ได้มีการกล่าวถึงเศรษฐกิจพอเพียง ที่ว่าในเรื่องของสามห่วงสองเงื่อนไข ในการพัฒนาโครงงานคุณธรรมของพวกเราตั้งแต่ต้นจนถึงณบัดนี้ครับ
ผลที่เกิดขึ้นของการประเมิน 3 กิจกรรมของโครงงานปันรักปันสุขปันใจปันไปตามรอยพ่อมีดังนี้ค่ะ 1. กิจกรรมแบ่งปันความดี มีระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับดีมากร้อยละ 81 และกิจกรรมที่ 2 กิจกรรมปันความดีสู่โลกออนไลน์ มีระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับดีร้อยละ 79 และกิจกรรมที่ 3 นะคะ กิจกรรมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าปัน มีระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับดีมากร้อยละ 81 ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเรา SMC ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ